เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใคร
เฮ้ยฟิน เสร็จงานแล้วอ่ะพี่ออนเขาชวนกูไปต่อเว้ยแล้วเขาบอกว่าให้กูอ่ะมาชวนมึงด้วยนะเว้ยสนใจปะ
ไม่เอาอ่ะเงาเลย
คิดอะไรมากวะ คนพวกนั้นมีแต่รวยๆทั้งนั้นนะเว้ย แค่มึงเอาใจนิดเอาใจหน่อย ก็เลยบ้างแป๊บเดียว มึงได้เงินใช้สบายๆนะเพื่อน
ไม่เอา
เออ ตามใจมึงแล้วกัน
ผู้หญิงพวกนั้นคงจะผิดหวังน่าดูเลย
โค้ชมาที่นี่ได้ไงครับเนี่ย แล้วนี่โค้ชมานานหรือยังครับ
มานานแล้วล่ะ พอดีว่ามัวแต่คุยกับคุณน้องเจ้าของงานอยู่เขาเป็นลูกศิษย์ของพี่เหมือนกัน
โค้ชดื่มอะไรไหมครับเดี๋ยวผมชงให้
ไม่ดีกว่า พี่ไปละ
เอ้าเดี๋ยวก่อนครับ นี่โค้ชจะกลับแล้วเหรอครับ
เปล่า ว่าจะไปหาที่นั่งข้างนอกในนี้คนเยอะ พี่อึดอัด
ถ้างั้นให้ผมไปนั่งเป็นเพื่อนไหมครับ
ได้ด้วยเหรอ
ได้สิครับ เจ้าของงานเขาจ้างผมมา entertain มาดูแลแขกในงาน โค้ชก็เป็นแขกในงานเหมือนกัน ผมต้องดูแลให้เต็มที่
ขอบใจจ้ะ
ครับ
ขอบใจนะที่ออกมานั่งเป็นเพื่อน
ยินดีครับ ผมดีใจมากนะครับที่เจอโค้ชที่นี่วันนี้ คนข้างในงานเนี่ย มีแต่คนรวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมไม่รู้ว่าชาตินี้เนี่ย ผมจะรวยได้อย่างนั้นบ้างหรือเปล่า
เมื่อก่อนพี่ก็คิดแบบฟิน แต่ดูทุกวันนี้สิ พี่มีทุกอย่างอย่างที่พี่ควรจะมี
ผมรู้ครับว่าโค้ชเก่ง แต่ว่าคนธรรมดาธรรมดาอย่างผมเนี่ย ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับว่าจะต้องไปเริ่มจากตรงไหน
เริ่มจากบอกตัวเองก่อนว่าเราทำได้ ไหนมองตาพี่ แล้วบอกว่าฟินทำได้ และจะต้องมีเงินมากกว่าทุกคนที่อยู่ในงานให้ได้
ผมทำได้ ผมจะมีเงินมากกว่าทุกคนที่อยู่ในงาน
ฟินจะรวย และมีเงินมากกว่าทุกคนที่อยู่ในงาน
ผมจะรวย ผมจะมีเงินมากกว่าทุกคนที่อยู่ในงาน ขอบคุณโค้ชมากนะครับ ผม รู้สึกดีมากเลยอะ ว่าแต่โค้ชรู้ไหมครับ ว่าทำไมผมถึงอยากรวย เพราะผมลำบากมาทั้งชีวิต ผมตัวคนเดียว พ่อแม่ตายตั้งแต่เด็ก ไม่มีที่ซุกหัวนอน ต้องไปขออาศัยอยู่กับญาติเอาแต่ตอนนี้มันดีขึ้นมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ผมมาอยู่กับไอเนี่ย ไอเขา รักผมมาก เขาทำให้ผมรู้สึกว่า ผมมีตัวตน ผมสำคัญ
ทำไมถึงเอาตัวตนไปฝากไว้กับคนอื่นล่ะ ฟินสามารถมีตัวตน และสำคัญได้ด้วยตัวฟินเอง โดยไม่ต้องพึ่งคนอื่น แม้แต่ไอ ถ้าวันหนึ่ง สมมติว่าฟินต้องเลือก ระหว่างเงิน กับความรัก ฟินจะเลือกอะไร
ผมก็คงจะเลือก สิ่งที่ทำให้ผมมีความสุข ตอนนี้ไอเขารักผมมาก และเขาก็ดีกับผม เขาเป็นทุกอย่างให้กับผม แล้วโค้ชล่ะครับ โค้ชจะเลือกอะไร ระหว่างเงิน กับความรัก
พี่คงเลือกไม่ได้ พี่มีเงิน แต่ไม่มีความรัก แล้วจะให้พี่เลือกในสิ่งที่พี่ไม่มีได้ยังไงกัน
นี่ หมายความว่าโค้ชไม่มีแฟนเหรอครับ
<laughs> พูดซะพี่อายเลย <laughs> พี่คงมัวแต่ทำงาน ลืมโฟกัสเรื่องความรัก
เฮ้ยแต่ว่า ทั้งสวยทั้งเก่งแบบโค้ชเนี่ย น่าจะมีคนเข้ามาจีบบ้างนะครับ
มันคงเป็นเพราะว่า พี่ยังไม่เจอคนที่ใช่จริงๆสักที บางทีเจอก็อาจจะไม่ใช่ พี่ก็จะไม่ยอมเสียเวลา ถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะทำให้เรามีความสุข รักและดีกับเรามากแค่ไหนก็ตาม
ผมว่าผมรู้แล้วครับ ว่าผมจะเลือกอะไร ระหว่างเงิน กับความรัก ผมสามารถมีได้ทั้งสองอย่าง ทั้งความรัก และก็เงิน
ถ้าฟินเป็นลูกศิษย์ที่เรียนรู้ได้ไวแบบนี้ พี่รับรองว่าอีกไม่นาน ฟินจะมีทุกอย่างอย่างที่อยากได้
วันนี้เหลือแค่ตรวจงานที่โกดังตลอดช่วงบ่ายค่ะ คุณชวินยังไม่ได้ทานอะไรเลย แวะทานข้าวก่อนเข้าโกดังดีไหมคะ
ไม่ดีกว่าครับ เดี๋ยวกินที่โกดังเลย เออแม่คุณที่ไปผ่าตัดอะเป็นไงบ้างครับ ดีขึ้นหรือยัง
ดีขึ้นมากแล้วค่ะ แม่ยังฝากขอบคุณคุณชวินด้วยนะคะ ที่ช่วยดูแลเรื่องโรงพยาบาลให้
พี่เอกจอดรถพี่ พี่ครับถ้าง่วงนอนทำไมถึงไม่เรียกให้คนมาเปลี่ยนกะ คุณ พี่เอกมาช่วยผมหน่อย
เธอที่ฉันเคยไว้ใจมาในวันนี้ไปนอนอยู่ข้างใคร